นี่คือ The Inspire Podcast ไอเดียขับเคลื่อนสังคม รับฟังเรื่องราวชวนคิด แฝงแง่คิดดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนนอนหลับฝันดีไปกับ นุกอาทิตยาพุทธสอน ได้ในรายการ Goodnight Pal
สายันสวัสดิ์ค่ะ พบกับนุกในช่อง Goodnight Pal วันนี้เราอยู่ในซีรีส์ Harber Land เมืองที่มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเชิญรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งณเมืองฮาร์เบิล ได้มีเด็กวัยรุ่นสองคนนั่งทำงานอยู่ในตึกจนมืดค่ำ เด็กสองคนนั้นชื่อฟอสและอาร์ตี้ อาร์ตี้เป็นลูกสาวมหาเศรษฐีนามว่าสมิธ เธอเข้ามาทำงานในบริษัทของพ่อ และฟอสคือเพื่อนสนิทสุดขยันของเธอ ฟอสกลับบ้านได้แล้ว อาร์ตี้ตะโกนบอกฟอส
อีกแป๊บนะ ผมเตรียมงานของวันพรุ่งนี้อยู่ อาร์ตี้กลับไปก่อนเลย
ฟอสตะโกนบอก ฮ่า นายนี่ขยันจริงๆ อาร์ตี้ถอนหายใจและนั่งข้างๆฟอส ฉันรอกลับพร้อมกันนี่แหละ
ครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านกัน
ระหว่างที่เก็บของ อาร์ตี้ได้ถามฟอสว่า ฉันถามหน่อยสิ ทำไมนายถึงเป็นคนที่ขยันขนาดนี้อ่ะ หลังจากเสร็จงานนี้กลับบ้านไป นายก็ไปทำงานอื่นต่ออีก
<laughs> น่าจะติดเป็นนิสัยละมั้ง
ยังไงอ่ะ อาร์ตี้ถาม
ถ้าจะเล่าก็ต้องเท้าความไปไกลเลยนะ
ได้สิ มีเวลาเหลือเฟือ อาร์ตี้นั่งลงและตั้งใจฟังเรื่องที่ฟอสกำลังจะเล่า ฟอสยิ้มแล้วบอกกับอาร์ตี้ว่า
โอเค ผมจะเล่าให้ฟังระหว่างที่เราเก็บของไปนะ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กๆ ตอนนั้นผมอยู่ข้างๆเมืองฮาร์เบอร์เนี่ยแหละ ผมอยู่กับคุณแม่และน้องชาย
เอ๊ะ นายมีน้องชายด้วยเหรอ อาร์ตี้ตกใจ
มีครับ แต่เป็นน้องชายคนละสายเลือด แม่เก็บน้องมาเลี้ยง เพราะมีคนเอามาทิ้งไว้ ผมกับน้องชายก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเลย ผมรักน้อง เหมือนเขาเป็นน้องชายแท้ๆของผมคนหนึ่งเลย ตอนเด็กๆ ผมเห็นแม่ลำบากในการเลี้ยงเราสองคนพี่น้อง เพราะพ่อจากไปตั้งแต่ตอนแม่ตั้งท้อง ผมเลยต้องตั้งใจอยากช่วยเหลือมากเท่าที่เป็นไปได้นะครับ
นายนี่เป็นคนดีตั้งแต่เด็กเลยนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ แต่แค่ไม่อยากให้คนที่เรารักต้องลำบากเฉยๆ ผมกับน้องชายตอนเด็กๆ ก็ออกไปหาปลาตามแม่น้ำหรือล่าสัตว์ต่างๆในป่าเอาไปขายในตลาด แต่เดลน้องชายของผมเป็นคนค่อนข้างใจดี เขาเลยไม่กล้าล่าสัตว์ เลยไปเก็บพวกผลไม้มาขายแทน
เป็นเด็กที่น่ารักจริงๆ
ใช่ครับ เดลเป็นเด็กที่ใจดีและอ่อนโยนมากๆ พวกเราทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโต ทุกอย่างก็ราบรื่นดี ตอนนั้นผมได้ทำงานหลายอย่างมาก ทั้งรับตัดฟืน เป็นคนจัดสวน เป็น
เดี๋ยวนะ นี่นายทำทุกอาชีพเลยเหรอ
ไม่ทุกอาชีพหรอกครับ
ฟอสตอบพร้อมกับเกาหัวเบาๆ แบบนี้นายก็สบายเลยสิ นายขยันขนาดนี้
ตอนแรกก็ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนมากๆครับ แต่พอเจ้าเมืองคนใหม่ขึ้นปกครอง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เงินที่หามาเกือบทั้งหมด โดนเจ้าเมืองเอาไปจนหมดเลย ต่อให้ผมทำงานหนักขึ้นมากกว่าเดิม2 เท่า ก็ไม่พอกระทั่งค่าอาหาร คนในเมืองบางคนก็ล้มตายเพราะไม่มีจะกิน บางคนก็หนีออกจากเมืองไป โชคดีที่บ้านของผมอยู่ไกลจากตัวเมือง เลยยังพอจับปลาหรือเก็บผลไม้กินประทังชีวิตได้อยู่
โห เคยได้ยินข่าวลือมาเยอะก็จริงกับเจ้าเมืองคนนี้ แต่ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้นะเนี่ย
ใช่ครับ ตอนนั้นมีทางเลือกไม่มาก คือออกจากเมืองมา หรือทำงานที่นั่นไปเรื่อยๆ จริงๆผมบอกให้แม่กับน้องออกจากเมืองไป แต่แม่ยังอยากอยู่ที่เมืองนั้น ผมเลยตัดสินใจออกจากเมืองนั้นมา เพื่อไปหาเงินที่เมืองอื่น แล้วส่งกลับไปให้แม่ ส่วนเดล ผมขอให้เดลช่วยดูแลแม่ และส่งจดหมายมาถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อืม นายก็เลยเดินทางมาที่เมืองนี้สินะ อาร์ตี้ถาม
จริงๆก่อนที่จะมาเมืองนี้ ผมได้ไปทำงานก่อนหน้านี้อยู่2เมืองครับ
ฮะ นี่นายเคยทำงานที่เมืองอื่นมาก่อนเหรอ
ใช่ครับ
ที่ไหนบ้างล่ะ ฉันไม่เคยไปเมืองอื่นด้วยสิ
เมืองแรกที่ผมไปเป็นเมืองที่คนในหมู่บ้านแนะนำมาครับ ว่าถ้าไปที่เมืองนี้มีงานทำแน่นอน
เมืองอะไรน่ะ
เมืองทางรถไฟนะครับ เป็นเมืองที่กำลังสร้างทางรถไฟที่ยาวมาก ผมได้ไปทำงานที่นั่นอยู่สักพักหนึ่งเลย ก็สนุกดีนะครับ พวกลุงที่นั่นเขาเป็นกันเองมากๆเลย
อืม แต่รู้น่าจะเหนื่อยอยู่นะเนี่ย
ครับ ก็ค่อนข้างเหนื่อยเลย แต่สักพักพวกคุณลุงเขาก็แนะนำให้ผมลองไปอีกเมืองหนึ่ง พวกคุณลุงบอกว่าอยากให้ผมได้ไปลองอะไรใหม่ๆ เลยแนะนำให้ไปอีกเมือง ซึ่งเมืองที่สองแตกต่างจากเมืองแรกอย่างมากเลย
ยังไงอ่ะ อาร์ตี้ถามอย่างสนใจ
เมืองที่สองเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหาร เป็นเมืองที่มีร้านอาหารกับภัตตาคารเยอะมาก
แล้วนายไปทำอะไรที่เมืองนั้นล่ะ
ตอนแรกผมก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านเล็กๆ แต่พอทำได้สักพัก จะเรียกว่าโชคดีก็ได้นะครับ ที่ตอนนั้นมีเจ้าของภัตตาคารมาทานอาหารร้านที่ผมทำงานอยู่ แล้วเขาเห็นแววเลยชวนไปทำงานด้วยนะครับ
ว้าว อย่างนี้ฟอสก็เคยทำงานที่ภัตตาคารใหญ่มาก่อนเหรอ
ใช่ครับ ผมทำงานที่นั่นได้สักพักหนึ่งก็มีเงินเก็บ ผมก็อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองเลยออกจากเมืองนั้นมา เจ้าของภัตตาคารที่ผมทำงานด้วย เขาแนะนำให้ผมมาที่เมืองฮาร์เบิร์นี่แหละครับ เขาบอกว่าที่เมืองนี้อุดมสมบูรณ์มาก เหมาะกับการเริ่มต้นทำธุรกิจ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อาร์ตี้พยักหน้า อ้าว แล้วทำไมถึงไปอยู่ที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าได้ล่ะ
อ๋อ ก็หลังจากที่ผมออกจากเมืองที่สองมาแล้ว ผมเกิดป่วยขึ้นมานะครับ ผมเดินทางมาจนถึงรอบนอกของเมืองฮาร์เบิล ผมก็ได้คุณเทีย คนดูแลบ้านเด็กกำพร้าช่วยเอาไว้ คุณเทียให้ทางที่อยู่และช่วยหางานให้ผม ผมก็เลยอยากทำงานเพื่อช่วยบ้านเด็กกำพร้านะครับ แล้วพอเห็นเด็กๆ ผมก็คิดถึงน้องชายเลยอยากช่วยเหลือ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
จริงๆ ผมทำงานนอกเมืองตลอดเลย มีแค่วันนั้นที่ผมได้ยินข่าวลือว่ามีการประมูลขายเพชรราคาถูกที่กลางเมือง ผมเลยเข้าไปในเมือง แล้วก็ได้เจอกับอาร์ตี้ในวันนั้นแหละ
<laughs> อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ นายโชคดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ต้องขอบคุณอาร์ตี้จริงๆ
ฟอสพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ อาร์ตี้แอบเขินเล็กๆ
จริงๆ ไม่ใช่แค่โชคดีหรอก
สมิธเปิดประตูเข้ามา
เห็นไฟเปิดอยู่ยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอ
คุณพ่อ
คุณสมิธ
อาร์ตี้และฟอสหันไปทางต้นเสียง ก็เจอกับสมิธเจ้าของบริษัทเปิดประตูเข้ามา สมิธเดินมาที่ฟอสแล้วตบที่บ่าเบาๆ แล้วบอกว่า
โชคก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่เธอมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะความขยัน นิสัยที่อ่อนน้อมถ่อมตน และจิตใจที่เธอนึกถึงครอบครัว จึงเป็นแรงผลักดันชั้นดีเลยล่ะ ถ้าคนเราพยายามเพื่อเพียงแค่ตัวเอง เหนื่อยก็จะพัก หรืออาจจะยอมแพ้เอาได้ง่ายๆ แต่ถ้าเราพยายามเพื่อคนอื่น มันจะมีแรงผลักดันต่างกันเยอะเลยล่ะ
สมิธยิ้ม
ขอบคุณนะครับ
ฟอสก้มหัวขอบคุณ
ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ไม่ต้องหักโหมมาก ถ้าหักโหมมากเกินไป อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้ วันนี้กลับบ้านกันเถอะ อ๋อ แล้วก็แม่กับน้องชายของเธอ ตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ พาพวกเขามาพักที่นี่ก็ได้นะ ห้องมีอยู่เยอะแยะเลย จริงเหรอครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ บุญคุณนี้ยังไงผมก็จะตอบแทนนะครับ ไม่เป็นไร แค่เธอ สั่งสอนลูกสาวฉันให้เข้าที่เข้าทางได้ แค่นี้ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณแล้วล่ะ
คุณพ่อคะ ลูกไม่ได้เกเรขนาดนั้นค่ะ คนที่เกเรจริงๆ ตอนนี้เป็นพี่เอลล่านะคะ อาร์ตี้มองค้อนไปที่สมิธ สมิธถอนหายใจเบาๆ และทั้งสามคนก็เดินกลับบ้านกัน และเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็จบลง วันนี้เพื่อนๆ มีคนรู้จักหรือมีเพื่อนที่ขยันแบบฟอสมั่งไหมคะ ตอนนี้เพื่อนเหล่านั้นเป็นยังไงบ้าง ฝากบอกพวกเขาว่าอย่าหักโหมมากเกินไป ไม่งั้นจะเสียสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบ Goodnight Pal episode นี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดแชร์ให้เพื่อนได้ฟัง และคุณยังสามารถติดตาม Goodnight Pal ได้ใน Spotify SoundCloud Apple Podcast Google Podcast Podbean YouTube และ Podcast Player ที่คุณใช้อยู่ด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตาม Facebook ของ Goodnight Pal เพื่อติดตามข่าวสารติชม พูดคุยกับนุกได้เลยนะคะ